ทุกคนขอบอกไว้ต้นคลิปก่อนเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยต้องมี Discord ในโตก่อนหน้าถึงจะทำได้นะ โอเคนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ ที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้ Buttercup เนี่ยก็จะมาสอนวิธีการตั้งโปรไฟล์หรือปก Discord เนี่ยให้มันขยับได้แบบนี้ เอ๊ะ จะมีวิธีอย่างไรล่ะ ถ้าอยากรู้แล้วก็ติดตามชมกันต่อไปเลย เดี๋ยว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 อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะทุกคนให้ทุกคนกดไปที่ลิงก์โหลด แล้วหลังจากนั้นก็ search หา GIF ที่ตัวเองอยากได้นะทุกคน โอเค นี่อยากได้ cat นี่ก็พิมพ์ cat แล้วก็กด enter ไป แล้วเราก็จะเลือก สมมติอันนี้นะ ให้ทุกคนกดคลิกขวา แล้วกดบันทึกรูปภาพเป็น จากนั้นกด save จำที่ save ไว้ด้วยล่ะ เซฟแล้วใช่ไหมไปที่ Discord เนอะ ไปที่ฟันเฟืองเนอะ จากนั้นให้ไปที่โปรไฟล์ผู้ใช้ แล้วก็กดเปลี่ยนภาพประจำตัวหรือแบบเปลี่ยนแบนเนอร์เนี่ย เลือกเลย เปลี่ยนปกติเลย เนี่ยเปลี่ยนง่ายๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย